นี่เลยนะคะคุณตุลย์ภากรนะคะตอบชัดสถานะกับคุณมิวศุภศิษฎ์นะคะเขาก็บอกว่าดีใจที่ยังรักและก็
อืม
support นะคะเรือยังแล่นไปแรงๆได้ไหมเขาก็บอกว่าลุ้นงานคู่ด้วยนะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
อืม
กลับมาไทยก็มารับช่วงทำโปรเจกต์กับที่บ้านอยู่ตอนนี้ก็ทำเป็นการแบบพัฒนาที่ดินอยู่แถวบางนา
อืม
ผมจะทำแบบคล้ายๆ community mall กับตลาดอะไรเงี้ยครับผมจริงๆก็ตั้งแต่ที่อยู่ที่นู่นแล้วล่ะครับไม่ใช่กลับมาที่นี่ครับผม
เอออะไรกัน โอ้โอ้ แต่เห็นเนาะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็เห็นครับ
เออ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่มีคน support มีความเห็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วเราก็รู้สึกก็ดีใจที่แบบว่าเอ็นดูพวกเรานะครับผมคือผมกับพี่มิวรู้จักกันตั้งแต่ก่อนทั้งคู่เข้าวงการจริงๆก็ตั้งแต่เรียนมหาลัยเลยครับผมเคยแบบทำงานแรกเป็นการเดินแบบด้วยกันให้รุ่นพี่คณะแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้จักกันเห็นพอเห็นเขาเราก็เหมือนแบบ
เออเออ ค่ะ อืม
เริ่มมีซีรีส์ก่อนอะไรเงี้ยครับเขาเห็นเราสำเร็จเขาก็แบบเหมือนอยู่ในชีวิตภูมิใจกับเรามาแล้วพอแล้วเขาก็ยิ่งสำเร็จหลังจากซีรีส์ของเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจกับเขาจริงก็สนิทกันนานแล้วแต่ก็เพิ่งได้เข้ามาสนิทพอพี่มิวเขาทำโปรเจกต์ที่ถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบสนิทกันมากขึ้นก็เรียนรู้กันต่อไป
อืม ตุนมิว
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ก็ไหม
เออของงองแงงมันมีเพื่อนกันมันก็จะมีแบบงองแงงงองแงง
เออ
งองแงกับผมแน่นอน
เออ
เดี๋ยวก็ happy birthday ไปแล้วครับผมก็ส่งเซอร์ไพรส์ไปแล้วที่บ้านแต่ว่าเขาทำงานอยู่ที่มิลานตอนนี้ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วกันครับ
เออ เออ จะมี
จะมีโอกาสได้เห็นอะไรคู่ไหมลูก
งานคู่อะไรไหม
อนาคตคือก็หลังจากที่ถ้างานโปรเจกต์ที่ตุลทำอยู่มันเสร็จแล้วก็อาจถ้าสนใจก็เห็นบทดีๆอาจจะลองรับมือใหม่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะกลับมาเล่น
สมมุตินะถ้าเป็นจริงฉันก็ว่าเลิศนะ
กันเลิศ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในยุคนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ